ตบอีไทยจะรู้สึกเออมึงเป็นคนไทยมึงมาเบียดกูนี่กูให้มึงรู้เลยนะอีลาวตบอีไทยจะรู้สึกเออตามอาจจะบ่มีเฮือนอาจจะบ่มีดินหรือบ่มีสมบัติหยังก็ตาม เออหรือมื้อหน้ามื้อในไปบ่มีปัญญา ผ่อนงวดรถแล้ว เออ เขาจะทิ้งแม่มันไปเลยของพวกนะ สมบัตินอกกายมาตายหาใหม่หาบ่ได้ก็อยู่แบบนี้แหละเพื่อนนี่คือกันบ่มีปัญญาเศร้าก็ไปหาอยู่อยู่สลัมก็ได้ พอแต่ลูกได้อยู่ได้กินพอบ่ต้องว่าได้เรื่อง นอนได้เพราะเขา เพราะฉันแจ้งฉันไปฉันแจ้ง และอีกอย่างเนี่ยข่อยกับผัวข่อยนี่ อ่าผู้ใหญ่บอกผู้ใหญ่บ้านบัวนั่นบัวนั่นรักสหกบัวบ้านมงคอยอยู่น้ำนางอ้นนั่นเขารับรู้กันทั้งสองบ้านแล้วคือข่อยหาผูกคอต่อแขนกันแล้ว ข่อยกินหีดกินคองแล้วจ้าไม่มีสิทธิ์มาด่าเขาจำสกโลกเน่าๆของพวก เหี้ยของอีพวกเหี้ย เอามาแล้วกูสูนหลด เบิ่งแม่ลูกกูนะขี้ขี้ตาสู้เห็นบอเฮ้ยเกี้ยงอร่อยอยู่ ถ้าคนมีใจเบิ่งอะ ก็จะใจบอดเออ
เครียดให้พ่อให้แม่เขาแล้วบ่จัก
กูอยากให้กูเจ็บอยากจะใช้คำพูดเจ็บๆใส่กูเนี่ย นี่นี่นี่หัวใจกูมันเป็นหินข้างในมันไม่เป็นหัวใจแล้วเป็นหินเลยค่ะ มันหน้าด้านหน้ามึงคือสู้เอาแหละสู้กับด้านเพราะมันกับกูแล้วก็แตกต่างกัน
เล่ากับข่อยเบิดทุกสิ่งทุกแนวว่าเฮาสิไปทางใด ว่าเฮาสิไปอยู่ไสแบบนี้นะพี่น้องเออ ใครจะว่าเออข่อยกับผัวข่อยน่ะเข้าใจกัน ให้กำลังใจกันว่าซั่นซะไอ้เพชรแล้วก็ มีแต่ว่าให้อดทนเอาแหละเราบอก เป็นหยังสิเกิดอะไรมันเกิด
เขาคือสุกไว้เหรอ หัวใจกูน่ะเป็นหินแล้ว ทุกวันเนี่ย อืม ด่าอะไรมามันก็ย้อนเข้าตัวพวกมึงหมดเมื่อในวันผ่าได้ไหมเนี่ย กูยามันมีวันผ่าคือจะหาเรื่องหาเล่าวค่ะโกหกตอแหล อืม
บางเทื่อเขาก็จะอิสระครอบครัวเฮาอะนะ เออ มันก็บ่ได้แพงปานใดเดือนละสองพันมันก็พอเช่านะพี่น้อง อืม ข่อยน่ะขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่เห็นใจแล้วก็เข้าใจมน ขอบคุณหลายๆบางเทื่อมนก็บ่อยากเว้าหยังหลาย
หมาขี้เลื่อนบ่จะได้ขี่รถไปหนามาหลังได้ อืมหมาขี้เลื่อนแบบใดวะ มิตรมามาจอบพวกเขาอะไร หมามันมีความคิดนะ หมามันมีสมองอ่ะ อืม มาหาจอบพวกเขามันมีคอนเทนต์นะ ที่พึ่งที่ดีที่สุด อยู่นะแม่นะพี่น้องเอ้ย สมเพชเจ้าของอยู่คอยก็ได้ โคตรสมเพชเจ้าของเลยยอมรับอยู่ สมเพชทุเรศตัวเอง อืม คนมากราบตีนงามๆนะเรียนมีคลิปให้ตัดเหตุกันได้พ่อได้ด่าเขาเจ้า อืม เขาคิดว่าว่าคือกูอยู่ อืม ว่ากูว่าตัวเนี่ยโอ้โห กูเก่งกูฉลาดกูมึง กูทันมึงหมดมึงทำอะไรมาสัตว์
ก็คือจังแบบว่า คือเขาเป็นโตประหลาดนี่คือเขาเป็นโตแบบ ต้องแบบ มีแต่คนรังเกียจเนาะนะอืม
จบเดี๋ยวนั่นก็จบอันนี้ก็จบชีวิตจบลงนู่นนี่นั่นมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกมึงถึงชีวิตกูจะไม่ดีเหมือนเมื่อก่อน กูก็สิบอกไว้เลยกับมันก็ไม่ได้เกี่ยวหยังกับพวกมึง อ่า ย่านทำตัวเองเงินยังก็เกินตัวใช้ชีวิตเกินตัว กูก็ใช้ชีวิตปกติของกูแหละกูมีกูอยากใส่กูใส่เงินกูบ่มีกูก็บ่ใส่ เออคนเฮา เออ
เป็นแบบใดเขาก็เป็นแบบนั้น
มันมีความสุข
สไตล์ของ
สิ่งใดที่มีความสุขทำทำไปเราไม่ได้เดือดร้อนใคร เออ กลุ่มชัดเจนนะคะ เออส่วนคนไหนที่บอกว่าพยายามนี่แหละเขาเรียกว่าพยายามยัดเยียดให้ให้ข่อยนะให้คนอื่นมองว่าโอ้ยอีนี่อีต่างด้าวนี่มันกลางมันเก่งมันด่าคนไทยไม่ใช่ค่ะด่าเฉพาะกลุ่มค่ะด่าเฉพาะกลุ่มเนาะอันนี้ถ้าคนมีสมองก็คงจะคิดได้เนาะไม่ต้องพูดย้ำเนาะด่าเฉพาะกลุ่มเฉพาะแก๊งเฉพาะที่เกลียดครอบครัวเราไม่ได้เหมาภาพรวมโอเค ฟังนั่งทำเป็นแบบไม่รู้ร้อนรู้หนาว ฮะ
ข้อยก็งงว่า
กูบอกไว้เลยนะพวกมึงด่ากูบ่ต่างเนี่ยกับโลกนรกถ้ากูเห็ดขึ้นกูท้อนมันหนังหนามามาโคตรพอโคตรแม่สนออกมาเลย
บ่ ข้อยบ่เงินหยังในของเงินอันตรงที่ว่าไปเดือดร้อนยามเด็กน้อยเขาไปเรียนสอบหนังสือ
อืม อาอิจฉาไงลูกมันไม่ได้เรียนแบบนั้นไง อิจฉา
ความคิดอันมาหมาความคิดว่าบ่อยากเด็กน้อยไปเรียน
อืม เออความคิดมาหมา มีการบอกดูซิลหนังหน้าเดี๋ยวมันจะมีปัญญาส่งลูกเรียนไหม
แล้วไปถ่ายรูปถ่ายโรงเรียนเขาออกอย่างนั้นมันมันดีบ่เนาะ
อืม เดี๋ยวขอสิ เดี๋ยว จะปาก อืม
แล้วข่อยก็ยังบ่เคยไปอ่าน
กูบอกคู่คือมึงดอกกูน่ะบ่คือดอกบ่แม่นสิเฮ็ดหยังน่ะประกาศขู่เปล่าเปล่าเปล่า นี่มึงอย่าเผาเสือกมึงอย่าเผาคิดไปเอง กูสิไปสูงสุดมันได้สูงสุดในกรุงเทพมัน
อืม
อืมอีต่างด้าวน่ะไปสูงสุด
คือน้ำเกินเนี่ยเนาะ
เออ แมน กูยากูบอกไว้ให้ เออ บ่ต้องมาเป็นม้าหลอกกัดกูบ่มักกูบ่มักม้าหลอกกัดกูมักซึ่งซึ่งหน้าเลยมึงจะเอายังไงมึงมามึงจัดมาเลยกูพร้อมบวก มึงจัดมาโลด เออ ชีวิตกูไม่มีอะไรจะเสียแล้ว มึงเข้ามาโลดกูสิบอกให้กูพร้อมบวกแล้วกับมึงนะมาเดียวกูนี่ เอออย่าหมาหมูนะถ้ามึงแน่มึงอย่าหมาหมูกูบอกมึงเลยคนหมาหมูเขาไม่เรียกว่าคนเก่ง เออ มึงเดียวกูเลยถ้ามึงเก่งนะมึงใจนะมึงก็รู้ดิที่ยุงที่อยู่กูบอกหูซื้อที่อยู่มึงน่ะ ลองกูรู้นะมึงไม่รอดบอกไว้แล้วมึงไม่รอด อืมกูส่งไม้ไปถึงบ้านพอบ้านแม่มึงน่ะมึงไม่รอดหรอกไอ้สัตว์ เออถ้ามึงกล้าเอาแม่มึงเปิดเผยคือกูบอกถ้ามึงเก่งมึงเจ๋งนะ คนเจ๋งเขาต้องเปิดเผยตัวตนเอานะแม่กูขอท้ามึงเลยนี่
พ่อแม่เรียน
นางเป็นต่างด้าวมันแก่มาด่าคนไทยมายกตีนเอายกตีนเลยตอนที่คอยยกตีนไก่กระเอียนนี่แหละมันให้คอยยกตีนให้มันเบิ่ง
พ่อแม่
พอก็เลยยกให้มันเบิ่ง
คันที่เว้าในเรื่องนั้นมันจบมาโดดแล้วเฮากาเฮากาตามคำเจ้าหน้าที่มันบอกว่าเฮ็ดเฮาก็บ่ได้เฮ็ดอีกแล้วเด้เฮายังบ่จักปรับปรุงเด้
อืม เออ เออ ไปยกตีนให้มันเบิ่งแล้วก็มันบอกคอยให้ยกตีนให้มันเบิ่ง
เออ คันสิเว้าเจ้ายังบ่จักปรับปรุงเด้ตั้งแต่เรียนนี่ที่มันเอิ้นเจ้าหน้าที่เขามาเพิ่นมาอบรมเฮาแล้วมาเว้ากับเฮาตอนนั้นน่ะ
เออ โอ้ยอย่าใส่คำว่าอบรมดอกเขาบริพิต
เฮาบอกเขาบอกใส่คำผิดเพิ่น
อย่าใส่ใส่ให้มันถูกต้องอย่าเว่าให้ตัวเองดูแย่ขนาดนั้น
เอาเพิ่นว่าอีหยังเอาเว้าหาสองเจ้าเอาเพิ่นว่า
อ่า เออเขาก็เข้ามาถามมาเป็นอะไรเอาเขามาด่าลูกฉันเป็นอะไร
เออ
เออ
แล้วก็บอกให้ฟัง
แล้วจะให้ฉันอยู่เฉยๆบอก อ่า
พอเรื่องนี้ล่ะเพิ่นก็มาคุยกันนะนะเรื่องมันก็จบไปแล้วอันบ่ดีเขาก็บ่ได้เฮ็ดแล้วแล้วจะไปเอาเรื่องเก่าๆมาพูดซ้ำๆซากๆไปดูคลิปเก่าๆเอามาทำลายทำไม
อืม จบบ่บ่เลิกบ่จบบ่เลิกบ่ทั่ว บ่จบบ่เลิกมึงกับกูไม่จบง่ายๆหรอก เอาปลาแดกเน่าๆมันเหม็นเลยให้พวกมันดิ้นตายไว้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 มัน
แม่อยู่เขาเสียเปรียบมันเลยน้องมันมาหาลอยไทยเอาคลิปเขาไป
แม่น
มาเอาคลิปเขาไปขายอีกมั้งล่ะจะเอาไปซ่อมได้เนี่ย
มันมาหาคลิปเหรอ เออก็มันมาหาคลิปมันแหละ
เออมาหาคลิปมาแหละ อยากให้เอฟซีอุดมการณ์เดียวกันน้ำเพิ่นน่ะ ผู้ตั้งเข้าอะไรเจ้า
โอนมาบอกกูได้โอน อย่าหาเห็ดเด้อหาด่าคนนั่นหาด่าพ่อแม่คนอย่าเห็ดอย่าทำเด้อ คุณนะแต่จะมาทวงคืนน่ะเว้ยไม่มีแล้วขี้ออกแล้ว <laughs> เออขี้กูออกแล้ว กินขี้ออกแล้วน่ะอยากได้อะไรล่ะ จะไปฟ้องเอาเงินคืนเหรอ อยากได้เงินคืนเหรอเอาอะไรล่ะเอาก้อนขี้กูหรือเปล่า <laughs> ตามที่ใบเซ็ตที่เขาเอามาลงในโซเชียลนั่นแหละ ตามนั่นแหละพี่น้องอืม ข่อยก็ตกใจว่าเงินอีหยังเข้าบัญชีผัวข่อยเงินอีหยัง เออไอเพชรเงินหยังเข้าบัญชีครั้งละแสนครั้งละแสนข่อยตกใจได้เออแม่มอนก็อยู่น้ำกัน บักคิงก็อยู่น้ำกัน อยู่ในเฮือนข่อยนะ คุณนะแต่จะมาทวงคืนน่ะเว้ยไม่มีแล้วขี้ออกแล้ว <laughs> เออขี้กูออกแล้ว กินขี้ออกแล้วน่ะอยากได้อะไรล่ะ จะไปฟ้องเอาเงินคืนเหรอ อยากได้เงินคืนเหรอเอาอะไรล่ะเอาก้อนขี้กูหรือเปล่า
คือเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนน่ะ ยามพอมีเนาะพี่น้องขอแต่บ่เอ่ยเงินนะอยากได้น้ำไผก็ได้ว่าซั่นซะ อืมแม้แต่น้ำหมูน้ำเพื่อนน้ำฟูงคือกัน แต่กูยืมเลยหมื่นหนึ่งสองหมื่นสาม
ไปถามพ่อซื้อเบิ่งเด้อ ว่าแม่นบอกหรือหอมบอกแล้วก็ถามตัวเองนำ อืมใส่ส่งใส่เสื้อบัดมือบัดเว้นนะแล้วเอามือนะลูบปลายเนาะตะแลดนั่นนะมาดมเบิง <laughs> เออของซูนาเมนหรือหอม ไอ้พวกฮีฮีนี่นะกูสิบอกไว้ให้นะไอ้พวกกีบกีบฮีฮีนี่นะห้อยห้อยนี่นะ อ่ามันก็เหม็นกันทั้งนั้นแหละบ่มีอีได้หอมดอก อืม ของแบบนี้มันต้องรักษาจ้า นี่แหละครอบครัวข่อย ถูกรังแกครอบครัวถูกรังแก
เออ
รังแกได้รังแกจริงๆน่าสงสารเนาะ
น่าสงสาร
เกิดเป็นเจ้าก็ข่อยน่าสงสารเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ใช่
อืม ทำอะไรไม่ได้เพราะไม่มีปัญญา <laughs> ยอมรับเนาะเนาะ สิ่งใดที่เราไม่ไม่มีเราก็ต้องยอมรับว่าเราไม่มีปัญญา เราก็เก่งแต่ปากอย่างเดียว
ใช่พี่น้อง อันนี้ประเทศไทยโครงการนะ
คนเหนียวเป็นที่หนึ่งว่าแตะมูนี่เป็นหนี้บัดตัวเองอะนะหนี้ท่วมหัวคือบ่เว้าแน่คือบ่เว้าแน่เพื่อนเจ้าของเป็นหนี้นะ อ่า สู้เป็นรวยมาในไซสู้จังสิบ่เป็นหนี้เกิดเป็นคนนะกูถามซุแน่ คนทุกคนมันก็ต้องดิ้นรนด้วยหนี้นี่แหละ อยากมีหยังก็ต้องเป็นหนี้ ด่าเออเป้ามึงเฮือนอับชื่นบ่เน่าบ่เอาอีสัตว์นี่แม่ มึงก็มาเลียเบิ่งเลย มึงก็บอกให้ผัวมึงอะเน่ามา อีไทยจะรู้สึก มึงเป็นคนไทยมึงมาเบียดกูนี่กูให้มึงรู้เลยนะอีลาวตกอีไทยจะรู้สึก ดี ว่ามาแล้วทุบน้ำลายดี ว่ามาแล้วทุบน้ำลาย